ศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยปีที่แปดครับกับเทศกาลงานไหมพี่น้องขอนแก่นนะครับค่ำคืนของวันนี้พี่น้องครับพักเบรกความมวลความซื่นสักครู่พี่น้องครับเราจะเข้าสู่พิธีการการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับโดยคณะผู้นำฝ่ายปกครองนะครับตอนนี้เดินทางมาหอดด้านหลังเวทีเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับขอกลับไปเชิญพี่กำพลครับบนเวทีได้เลยครับ
ปรบมือดังๆให้กับหมอลำใจเกินร้อยอีกครั้งหนึ่งครับ มวนบ่พี่น้องมวนบ่ เออเบิ่งฟรีแม่กสิขี้ที่ฮอดเสียงเบาเนาะ เมื่อเสียเงินมาร้อยบาทได้ก็ใคร ไปเฮือกะขอมูจินอยู่แม่ บ่ได้เสียจักบาทแม่ ขอเสียงแฟนคลับหน่อย เออตัวน้องไปแต่คือคนมาฟังล่ำแม่ โมเมนต์หลวงพ่ออยู่ถึงธรรมาสเดี๋ยวมีอิมซิมอยู่เว้ย เอาเลยครับ ขออนุญาตเบรกความสุขสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้พบกับ คณะผู้บริหารจังหวัดขอนแก่นและภาคเอกชนที่มีส่วนร่วมสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้มีงานคอนเสิร์ตในวันนี้ครับท่านแรกครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นท่านพันเทพเสาโกศลครับประธานในพิธีครับปรบมือดังๆเลยครับ เรียนเชิญนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณจิรทีพ ลี้ตระกูลนะครับรองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นหัวหน้าชัตพรงามเกลี้ยงนะครับ ขอเรียนเชิญคุณอาทรนะครับเฮียอาทรกันตวัฒน์ธีระเลขาธิการหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับผู้แทนนะครับ และ พระเอก บอยศิริชัยครับมาแล้ว โอ้ยน้องข่อยลอยมาแต่ย่ำไหนบัว น้องไส้แอนอลีซื้อยังน้องละ อาร์ตอัตชัยครับ น้องอาร์ตนันทชัยครับ ครับและผมเต้าตุ้ยครับ ไอ้เต้าหยอง อืมนะครับนี่คือส่วนราชการและภาคเอกชนครับวันนี้อยู่ด้านบนเวทีแล้วโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าววัตถุประสงค์การจัดงานและกล่าวพบปะแฟนคลับที่อยู่ที่นี่และที่รับชมอยู่ทางบ้านเรียนเชิญครับ
ครับ ขออนุญาตเรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นครับ ท่าน รองประธานหอการค้า จังหวัดขอนแก่นท่านผู้แทนสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นท่านผู้บริหารบริษัทออร่าฤทธิ์ และก็ผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดใกล้เคียงที่รักทุกท่านครับ วันนี้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมรับชม หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาบอยศิริชัยบอยแอน ก็มาร่วมพิธีรำบวงสรวงนะครับที่บริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่น วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาบอยแอนก็มาร่วมขบวนแห่ นะครับร่วมขบวนแห่ในงานเทศกาลไหมประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเรานะครับวันนี้ทางจังหวัดได้นำหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยมาให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ไม่มีทราบว่าไม่มีแอน มีแต่น้องชายแอนมาแทนแล้วก็ทราบลึกๆว่าคนละวงนะครับคนละวงถ้าจะนำนำแอนมาด้วยต้องจ้างอีกวงหนึ่งนะครับแล้วทางจังหวัดเองก็จะพยายามสรรหา ดนตรีคอนเสิร์ตการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆมาให้พี่น้องได้รับชมทั้งสิบสองวันสิบสองคืนนะครับคืนนี้เป็นคืนที่ห้าแล้วได้นำหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับโดยจังหวัดได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทางด้านขวามือของรองผู้ว่านี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็น สภาอุตสาหกรรมหอการค้าและก็บริษัทออร่าฤทธิ์นะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณในการมาจ้างหมอลำจ้างคอนเสิร์ตคณะดังๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับปีที่แล้วเราได้ระเบียบวาทศิลป์มา ปีนี้จองคิวไม่ทัน นะครับถ้าท่านให้จะชมระเบียบต้องปีหน้าจองได้แล้วแต่ต้องปีหน้านะครับ แล้วก็ปีนี้ วันที่เจ็ดเราได้ปฐมบันเทิงศิลป์มานะครับท่านไหนที่จะชมหมอลำคณะใหญ่ก็วันที่เจ็ดมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกจากสองวันหลักนี้วันอื่นเราก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของทุกอำเภอของทุกสถานศึกษานะครับมาแสดงให้ท่านชมที่เวทีกลางนี้นั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมงานเทศกาลไหมของเรานะครับนอกจากชมการแสดงคอนเสิร์ตที่ท่านเห็นด้านข้าง ปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้นำ ตุงหรือทุงอีสานนะครับมาตั้งโชว์ให้ทุกท่านได้ เก็บภาพ ได้ร่วมชมได้ร่วมชมความสวยงามของทุงอีสานนะครับนอกจากนั้นก็ ท่านอย่าลืมคาราวานสินค้า นะครับคาราวานสินค้ามีเหมือนทุกปี โอท็อปมีเหมือนทุกปีโดมผ้าไหม นะครับอยู่ด้านโน้นมีเหมือนทุกปีแล้วก็ กิจกรรมต่างๆของเฮือนโบราณยี่สิบหกหลังก็ยังอยู่นะครับการแสดงของแต่ละอำเภอนำมาทุกวัน มามาให้พี่น้องได้ชมทุกวันนับจากแล้วก็มีการสินค้าต่างๆนำมาจัดจำหน่ายของทุกอำเภอก็ขอให้ทุกท่านได้ไปช่วยกันสนับสนุนนะครับช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ช่วยกัน ชมงานสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขในการได้รับชมหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยและก็ขอขอบคุณในนามจังหวัดขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานครั้งนี้นะครับขออนุญาตเปิดการแสดงคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
สวดครับพี่น้องผมขออนุญาตท่านประธานนะครับ ด้านหน้านะครับ โดยงานแรกนะครับที่ให้การสนับสนุน จังหวัดขอนแก่นในการจัดงานเทศกาลไหมประจำปีนี้ เรียนเชิญหอการค้าจังหวัดขอนแก่นครับโดยคุณอาทรกันตวัฒธีระเลขาธิการสภาหอการ หอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับสนับสนุนเป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทครับสวดสวดครับ โอ้เงินหนึ่งแสนนี่ป้ายใหญ่เด้ ปีหน้าสิใหญ่กว่านี้เพิ่นมาสิให้สองแสน ว่าซื่อๆดอกว่า ต่อไปครับ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยดรทวีสันวิชัยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นวันนี้ผู้แทนมามอบเป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับ อีกหนึ่งหน่วยงานครับ บริษัทออร่าริสประเทศไทยจำกัดครับมอบเงินสนับสนุนการจัดงานอีกจำนวน ห้าหมื่น บาทครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและก่อนที่ท่านประธานและแขกผู้เกียรติจะลงด้านล่างอ่ะน้องๆแดนเซอร์ขยับมาลงมาสักแถวหนึ่งมายืนด้านข้าง อ่ามาลูกมาอ่า มาเขียวหยุ่งๆอยู่แถวนี้ แต่มันข่อยกับชุดก็จะเข้ากันทักสีเดียวกันเลย พิธีกรกับเขียว เอาเออเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก สุดยอดครับ อ่ะ มองกล้องนะครับช่างภาพได้เก็บภาพสักครู่หนึ่งนี่คืองาน เทศกาลไหม นานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกับวันนี้ โดยหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับ ครับอ่ะน้องบอยครับไหนๆวันนี้ถือว่าเป็น โมเมนต์คนขอนแก่นเนี่ยแต่ว่าเป็นเขยขอนแก่นแล้วครับผมเมื่อตอนรับเขยขอนแก่นเนี่ย เนี่ยถือว่าเป็นลูกหลานขอนแก่นเลยเนี่ยกล่าวความรู้สึก กับพี่น้องที่มารับชมในวันนี้ครับ